สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้างทองหวังอยากมีสาขาหน้าอาชีวะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาขา มีแหวนเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้า เป็นน้ำหนักครึ่งสลึงค่ะ ก็จะมีเป็นตัดลายรอบวง ตัดลายแล้วก็ทรายตรงกลางนะคะ แล้วก็เป็นจิกเพชร แล้วก็เป็นมังกรรอบวงนะคะ หรือจะเป็นงานปัดหน้าทองคำขาวนะคะ หรือเรียกลายว่าคาเทียนะคะ ลูกค้า แล้วก็มี กำแพงเมืองจีนนะคะ ลูกค้าลองดูลายนะ สวยมากเลย เป็นลาย basic basic นะคะ ใส่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ลูกค้า งานสวยมากค่ะ ไม่โป่งมาก ไม่ตันมาก แต่ตรงนิ้วก้อยเนี่ยจะเป็นงานตันเลยนะคะ ลูกค้า สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ลายสวยๆ หรือว่าซื้อฝากเป็นของขวัญให้แฟนก็ได้นะคะ ลูกค้า ราคาไม่แรงนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า หก สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หก นะคะ หรือแวะเข้ามาสอบถามที่หน้าร้านก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ